น้ำ รพีภัทรเปิดตัวภรรยาและลูกโต้ข่าว ปมหย่าโดนอ้างชื่อเอี่ยวเว็บพนันออนไลน์ อดีตพระเอกน้ำ รพีภัทรที่วันนี้ควงภรรยาและลูกทั้งสามคนมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน สามสิบเอ็ด หลังเพจปลอมกุข่าวเลิกภรรยาซ้ำร้ายยังโดนโยงเอี่ยวเว็บพนันพร้อมยืนยันขาเตียงยังแข็งแรง ตอนนี้ลูกๆกี่ขวบ น้ำ คนโต สิบสอง ขวบคนกลาง หก ขวบคนเล็ก สาม ขวบ เห็นข่าวตามหน้าฟีดบอกว่าคุณน้ำแยกทางกับภรรยาเกิดอะไรขึ้นกับเพจนั้น น้ำ ถ้าแยกทางถ้าเป็นมุกตลกนะเมียขึ้นทางด่วนผมไปทางธรรมดาจริงๆแล้วไม่ใช่ หัวเราะ เป็นเพจที่เอาชื่อของเราเอารูปของเราไปสร้างความเข้าใจผิดว่าผมเลิกกับภรรยาแต่สุดท้ายพอเป็นเหตุดราม่าให้คนเข้าไปเยอะๆสุดท้ายใต้โพสต์เขาเขาแปะลิงก์การพนัน เห็นว่าไม่ได้โพสต์แค่ว่าเลิกกับภรรยามีโพสต์ว่าเกิดอุบัติเหตุน้ำทำลูกเสียชีวิต น้ำใช่ครับหลายๆอย่างบอกว่าลูกเราเองเราเป็นคนผิดขับรถกระบะไปชนเอาภาพอื่นที่เหตุการณ์รุนแรงไปทำแบบนั้นผมว่ามันเกินไปมันรุกล้ำอาณาธิปไตยเกินไปแจ้งความแล้วเราเป็นหัวหน้าครอบครัวมีใครมาทำอะไรกับครอบครัวเรามันก็คงไม่ใช่ โกรธไม่เห็นตอนแรก น้ำ ครับ คดีความไปถึงไหน น้ำ คดีความเป็นหน้าที่การสืบสวนสอบสวนของตำรวจทุกอย่างเขาคอยอัปเดตให้ผมตลอดเวลาแต่อาจใช้เวลาหน่อยผมเชื่อว่านานหน่อยแต่อร่อยแน่ หัวเราะ ภรรยาเห็นคนแรกตอนนั้นรู้สึกยังไง มินตรา ตกใจและโกรธโกรธว่าทำไมสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา น้ำ สร้างความตกใจให้กับญาติญาติด้วยเขาไม่รู้เพราะเพจที่เอาไปโพสต์ใช้รูปเราชื่อเราเพจเราเองมีคนตาม หนึ่งจุดห้า ล้านเพจเขามีคนตาม หนึ่งจุดสี่ แสนหรือ หนึ่งจุดห้า แสนพอสร้างดราม่าก็เหมือนดึงคอนอเข้าไปสร้างความเข้าใจผิดทุกคนก็ชอบเสพเรื่องดราม่าสุดท้ายไปปุ๊บใต้ลิงก์ก็คือจะให้โอนเงินไปลิงก์การพนันมันเป็นเจตนาไม่ดีไปแจ้งความไว้ณที่นี้คือไม่อยากให้คนเข้าใจผิด เดิมทีก็ไม่ซีเรียสมีคนปลอมเพจเยอะ น้ำ ชื่อน้ำ รพีภัทรเยอะมากเป็นสิบเลยสุดท้ายถ้าเจตนาไม่ดีเราพยายามบอกให้คนติดตามเราไป report ว่าไม่ใช่นะมินตราเองก็ช่วย report ตอนนี้เพจก็ยังเปิดอยู่แต่เชื่อว่าตำรวจเก่งอาจต้องใช้เวลาเชื่อว่าเขามีกรรมวิธีการติดตามของเขาสำหรับการสืบสวนสอบสวนของเขาแต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น มีใครอ่านแล้วตกใจเข้ามาคุยกับเรา น้ำเยอะมากญาติพี่น้องหรือคนที่รักเราเพราะมันเหมือนเพจจริงเราเลยเขาก็เลยเข้ามาผมไม่เท่าไหร่แต่ภรรยาผมจะคอยสกรีนทุกอย่างให้ผมแต่ถามว่าสร้างความเดือดร้อนให้ผมไม่ใช่เพราะภรรยาจะคอยกระตุ้นผมหัวเราะ มีผู้เสียหายไม่ผำไม่แน่ใจแต่พยายาม report ว่านั่นคือเพจปลอมนะไม่ใช่เพจผมจริงๆเพื่อไม่ให้คนใกล้ชิดเราไปเสียผลประโยชน์ซึ่งบัญชีที่ให้โอนก็อาจไม่ใช่บัญชีโดยตรงแต่เบื้องต้นผมก็ไปแจ้งความที่สภ.บ้านนาจังหวัดนครนายกทุกอย่างเชื่อว่าตำรวจเขาก็น่าจะมีวิธีการของเขา คนโตเริ่มรู้เรื่องแล้วอ่านเจอไหม น้ำ วันแรกโอเชียนถามเลยว่าป้าป้าเลิกกับหมามีหรือยัง หัวเราะ เลิกกับหมามีเหรอผมก็บอกว่าไม่ใช่มันคือเพจปลอม โอเชียน นึกว่าเป็นเพจป้าป้าพอรู้แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ น้ำ ก่อนหน้านั้นป้าป้ากับหมามีทะเลาะกันหรือเปล่าก็ไม่มี ขาเตียงยังแข็งแรง น้ำ ผมไม่ใช้เตียงครับ ผมใช้ฟูกเสือน้ำมันผมไปหมดนะยอมเจ็บเข่า หัวเราะ เราสายนักบู๊มากกับภรรยาถึงขนาดเข้มข้นภรรยาถึงขั้นร้องขอชีวิตจริงเหรอขยันทำการบ้าน น้ำ ไม่มีในสคริปต์นี่นา หัวเราะ ถ้าบอกว่าผมเตียงหักไม่มีทางเตียงหักเพราะผมอยู่กับฟูกแต่ถ้าเมียผมไม่ทำหมันลูกผมสามนะอาจมีสี่ห้าได้ไม่ได้คุยนะ แยกห้องนอนจริงไหม น้ำ จริงครับลูกผมนอนดิ้นแต่ถ้าโดนตัวผมหน่อยเหมือนเมียสะกิด หัวเราะ ผมก็รีบลุกเลยแต่ผมต้องทำงานไงผมตื่นตัวลูกมานอนจะรู้ว่ามันนอนเต็มที่ที่ต้องนอนแยกห้องภรรยากับลูกเพราะลูกเขาจะเล่นกันนอนไม่มีระเบียบของเขาแต่เราต้องไปทำงานก็เลยต้องแยก นัดหมายกันยังไงได้เวลาแล้วนะส่งซิกกันยังไงในบ้าน น้ำ ข้อความทางไลน์บ้างสะกิดเธอจ๋าเมื่อยขาจัง หัวเราะ เรียกมานวดให้เหยียบแป๊บหนึ่งเขานวดผมครึ่งชั่วโมง ผมนวดเขาครึ่งชั่วโมง หัวเราะ ความน่ารักของสามีเป็นยังไงบ้าง มินตรา เขาน่ารักเหมือนเดิมสวีทเหมือนเดิมนัวเนียบ้างเวลาเขาดื่มดื่มค่ะ ผลัดกันนวดจริงไหม มินตรา เขาเป็นคนติดนวดให้ลูกมานวดหน่อยให้เมียมานวดหน่อย อาทิตย์หนึ่งนัดนวดบ่อยไหม มินตรา แล้วแต่วันว่างค่ะ น้ำ หัวเราะ ว่างทุกวัน บ้านนี้สวีทให้ลูกเห็นอยู่แล้ว น้ำ เจ้าชู้กับเมียดีกว่าเจ้าชู้ข้างนอก น้องโอเชียนดื้อไหม โอเชียน ดื้อครับ น้ำ เขาชอบกีฬาอาจไม่ใช่สายวิชาการสักเท่าไหร่ชอบเล่นกีฬาแล้วจะลืมหลายๆอย่างไปแต่เป็นสิ่งที่ผมชอบนะไม่ต้องวิชาการเกินไปขอแค่ balance ให้มันดีแต่ตอนนี้ด้วยความเขา balance ไม่ได้เฉยๆถ้าเขา balance ได้ก็น่าจะดีกว่านี้ตอนนี้เขาเตะฟุตซอลเอากีฬาเข้าว่าคนเล็กปีหน้าจะเข้าโรงเรียนเขาซนมากเขาจะเล่นกับพี่สาวติดพี่สาวเป็นเงาเลยเล่นโลดโผน เวลาทะเลาะกันตีคู่เลยเหรอ น้ำตีแต่สอนใช้มือตีลูกก็จะกลัวผม พ่อดุเหรอโอเชียนครับเคยโดนตีครับพ่อดุกลัวครับ น้ำแต่อย่างหนึ่งคือต้องอยู่ในสังคมให้ได้อย่าไปรังแกเขาก่อนอย่าไปก่อเรื่องก่อนแต่ถ้าใครหาเรื่องเราถ้าเราไม่สู้จะโดนหนักกว่าเดิมนั่นคือการสอนลูกผู้ชายสอนลูกผู้หญิงก็อีกแบบหนึ่งเรารอให้เขามาพูดกับเราอะไรก็แล้วแต่ให้เขาพูดกับเราเยอะๆอย่าให้มีความลับเรารอฟังเขาแล้วค่อยแก้ทีหลังดีกว่าแต่ลูกชาย fighting โอเชียนมีแฟนไหม น้ำเริ่มห่วงหลอมีความรักเข้าใจได้ ชอบสาวหรือยังโอเชียนชอบรุ่นพี่มีไหมโอเชียนมีครับปรึกษาพ่อไหม น้ำไม่กล้าหรอกที่โรงเรียนของลูกเพื่อนเพื่อนผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นเขาจะคอยอัปเดตให้ฟังว่าอย่างนี้นะลูกชายเป็นอย่างนี้ลูกสาวเป็นอย่างนี้ก็โอเคเราไม่ได้ไปอยู่กับเขาตลอดเวลาเขาคอยอัปเดตให้เราเรื่อยๆถือว่าโอเค สอนลูกเรื่องสาวๆยังไงเราก็เคยเป็นเสือมาก่อน น้ำ ไม่จริงๆ ยกมือไหว้ก่อนหัวเราะ ไม่มีเลยผมไม่มีทริคอะไรทั้งนั้น กังวลเรื่องเรียนโอเชียน น้ำ เขาเล่นกีฬาเยอะบางครั้งด้วยเด็กวัยขนาดนี้เขายังแบ่งแยกเรื่องกิจกรรมกับเรื่องเรียนแบ่งเวลาไม่ค่อยได้โอเชียนเตะบอลตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นเรียนตอนไหนวะ หัวเราะ นั่งฟังแล้วก็เป็นห่วงเขาเรื่องนี้แหละ จะผลักดันให้เป็นนักกีฬาทีมชาติไหม น้ำ ชาตินี้ไหม หัวเราะ ก็ไปเรื่อยๆแต่เรื่องเรียนอย่าทิ้งต้อง balance ชีวิตให้ดีไม่ต้องสัญญาห้ามสัญญาขอเป็นยอดรักดีกว่า หัวเราะ น้องอโปมีปัญหาเกี่ยวกับไทรอยด์ น้ำ เขามีตั้งแต่กำเนิดค่าไทรอยด์ต่ำแต่พัฒนาการเขาดีนะรายละเอียดต้องถามแม่เขาการดูแลลูกทุกคนเป็นหน้าที่ภรรยาเขาก็เหนื่อยมากพอสมควร มินตรา เหมือนเราเจอไวรักษาไวกินยาไวเขาก็ไม่มีอาการอะไรเลยแต่เพียงว่าต้องไปเจาะเลือดทุกสามเดือนเพื่อดูค่าให้คงที่อยู่ตลอด ตอนเจาะเลือดกลัวหมอไหม มินตรา เล็กๆเขาร้องแต่ตอนนี้เขาไม่ร้องแล้วเขาชิน น้ำ เจาะจนชิน ถ้าต่ำจะเป็นยังไง มินตรา ถ้าต่ำแล้วไม่ทานยาจะมีผลต่อพัฒนาการจะพัฒนาการช้าแต่นี่เจอไวกินยาก็เหมือนเด็กทั่วๆไปเลยค่ะ เขาจะหายไหม มินตรา แล้วแต่คนค่ะต้องดูว่าเขาจะสามารถผลิตฮอร์โมนได้ไหมถ้าผลิตไม่ได้ก็ต้องกินไปเรื่อยๆต้องเฝ้าดูค่ะ ลูกสามคนดูแลด้วยตัวเองเหนื่อยไหม มินตรา มีบ้างแต่เห็นเด็กๆมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยตอนนี้สามขวบแต่ยังติดนมจากเต้า น้ำ ตอนแรกจะให้ทานบรเพชรแต่ผมบอกไม่เอาขมเกินไป รู้ได้ไง น้ำ ชิมนิดหน่อย หัวเราะ สามคนใครเลี้ยงยากสุด น้ำ ไม่มีเป็นช่วงวัยเฉยๆถ้าเราเข้าใจเขามันก็จะมีการดูแลแตกต่าง แบ่งกันดูลูกยังไง น้ำ ภรรยาผมเต็มๆเลยผมทำงานนอกบ้านภรรยาผมทำงานในบ้านซึ่งเขาก็เหนื่อยผมยังพอมีกำลังต่อสู้แต่หลังบ้านก็เหนื่อยคุยกันไว้ว่าอโปเข้าโรงเรียนถ้าเขาเข้าโรงเรียนพร้อมกันเราจะได้มีเวลาสำหรับการใช้ชีวิตด้วยกันสองคนก็จะชวนกันออกกำลังกายวางแผนกันอย่างนั้นเพื่อดูแลสุขภาพซึ่งกันและกัน ตอนนี้เป็นนักแสดงฟรีแลนซ์ทำอะไรตรงไหนบ้าง น้ำ มีละครเรื่องคู่พระคู่นางของช่องวันหลังจากนี้จะมีเรื่องเหมันตะวันรอนกับช่องวันเช่นกันแล้วก็จะมีซีรีส์ที่ถ่ายทำไปแล้วถ่ายเสร็จเรียบร้อยพร้อม on air แต่ถ้าไลฟ์สไตล์ชีวิตต่างๆไปดูในช่องน้ำรพีภัทรแต่ขอเป็นช่องจริงนะครับคนติดตาม หนึ่งจุดห้า ล้านมีในเพจใน Facebook ที่เหลือปลอมนะครับให้ดูที่ยอดคนตามอย่างหนึ่งคือไม่อยากให้พี่น้องทุกคนไปเจอมิจฉาชีพแค่นั้นเอง ฝากละครคู่พระคู่นาง on air ทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งรับบทเป็นอะไร น้ำพระยาบำเรอราชสำราญอาจเป็นพีเรียดแต่เป็นวัฒนธรรมการนำเสนอของลิเกบ้านเราซึ่งตรงๆเก่งมาก